ผมอ่อนทางการเมืองผมไม่ได้ออกมาพูดให้สื่อมวลชนฟังทุกคนก็เข้าใจว่าผมเป็นคนเลวผมเป็นคนชั่ว แต่วันนี้ทางมหาลัยก็ตอบแล้วว่าผมไม่ผิด ทางพรรคไม่คิดจะขอโทษผมหน่อยหรอครับ ทางพรรคไม่คิดจะทำหนังสือแถลงบอกผมหน่อยหรอครับไอ้คราวที่แล้วก็ทำกันแบบงุกยิกงุกงับแบบนี้ฮะ คราวที่แล้วก็เอกสารหลุดคราวนี้ก็บอกลายหลุด แล้วก็เบอร์ชื่อกันแบบนี้เหรอครับ ทำไมต้องเบอร์ชื่อครับเพราะกลัวว่าเปิดชื่อมาแล้วมันไม่ใช่สี่สิบสสจริง กลัวว่าเปิดชื่อมาแล้วจะเจอผมฟ้อง แบบนี้มันยุติธรรมกับผมเหรอครับ ผมถึงบอกพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนบอกไปฝากประชาชนครับ ผมอยู่พลังประชารัฐ ผมจะเชียร์พลเอกประวิตรเป็นนายกผมผิดเหรอครับ ถ้าผมอยู่พลังประชารัฐผมไปเชียร์คุณอุ๊งอิ๊งดิอย่างเงี้ยต้องขับผม ถ้าผมอยู่พลังประชารัฐผมไปเชียร์คุณอนุทินดิอย่างเงี้ยต้องขับผม ถ้าผมอยู่พลังประชารัฐผมไปเชียร์คุณพีระพันธุ์ดิอย่างเงี้ยต้องขับผมแต่ผมเชียร์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นแคนดิเดตคนเดียวของพรรคพลังประชารัฐจะขับผมเหรอครับ วันนี้จะตั้งกรรมการสอบผมอีกครับไม่ต้องสอบครับ ไม่ต้องสอบผมเป็นสมาชิกพรรคตัวเล็กๆเพราะว่าถ้าทำผมเนี่ยไอ้หกหมื่นคนมันจะออกหมดนะครับ ฉะนั้นท่านพลเอกประวิตรบอกให้ผมลาออกไปนานแล้วครับ แต่อย่างที่ผมพูดวันนี้มีสสหลายพรรค โทรมาให้กำลังใจผมในไลน์ก็มีอดีตรัฐมนตรีเจ็ดสมัยก็บอกอยากได้เพลงแต่งให้หน่อยสไตล์หมอลำ ก็มี มีบางคนบอกยกพรรคให้เลยให้เป็นหัวหน้าพรรคก็มีอยู่ในนี้ ผมบอกว่าวันที่สิบสี่สิงหาไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าคุณเศรษฐาจะรอดหรือจะโดน แต่การเตรียมความพร้อมในฐานะพรรคการเมืองมันต้องทำเราจะเป็นพรรคร่วมอย่างเดียวเลยเหรอครับเราไม่คิดจะเป็นพรรคแกนนำเลยเหรอครับ ผมถามว่าสสสี่สิบสสที่แอบอ้างกันอย่างนั้นน่ะ ว่า อยากจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่เคยคิดจะชูพลเอกประวิตรเป็นนายกบ้างเหรอครับ ไม่คิดจะให้พลเอกประวิตรมันมีตำแหน่งแห่งหนอะไรในรัฐบาลเพื่อจะแก้ปัญหาให้ประชาชนเลยเหรอครับ ไม่เคยคิดจะให้พลเอกประวิตรมีตำแหน่งเอานโยบายที่หาเสียงกับประชาชนมาทำให้กับประชาชนเหรอครับ หรือว่าวันนี้ที่ท่านนั่งอยู่แล้วมันเพียงพอแล้ว ท่านสสที่ทรงเกียรติทั้งหลาย ท่านไม่อยากเป็นรัฐมนตรีกันบ้างเหรอครับ หรือท่านบอกว่าที่เขานั่งนั่นดีอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านคิดอย่างนั้นท่านก็เดินต่อไปครับซึ่งมันสวนทางกับผม ผมในฐานะสมาชิกพรรค แล้วรักพลเอกประวิตรยิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าเจ้านาย เพราะถือว่าท่านเป็นคนให้โอกาสทางการเมืองผม ผมก็จะทำจนสุดทางครับ รัฐบาล เป็นที่ปรึกษารองนายกคุณภูมิธรรม ออกมาว่าคุณคุณเศรษฐาทวีสิน ผมไม่เห็นคุณเศรษฐาตำหนิคุณภูมิธรรมผมไม่เห็นคุณภูมิธรรมตำหนิคุณวรชัย แต่กลับการทางผม ผมเป็นแค่สมาชิกพรรคพลังประชารัฐตัวเล็กๆออกมาพูดบอกว่า คุณเศรษฐาบริหารไม่ดีนะเงินดิจิตอลผมไม่เห็นด้วยนะก็เสรีภาพส่วนตัวของผมอะ แต่กลับกันว่าจะขู่ผมพ้นพรรค แล้วถามกลับกันว่าผมไม่เคยถูกขับพ้นพรรคครับ ผมไม่เคยถูกขับพ้นพรรคแต่คนพูดเคยถูกขับหรือเปล่าพี่สื่อมวลชนก็คงไปรู้ ไอ้เรื่องที่